สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่คาเมล ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ เป็นกำลังใจให้น้องเกดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ camelrepublic ชะอำค่ะ วันนี้เรามาคาเฟ่ กระต่ายดูสิ
กระต่ายการอาไปดู
เนี่ย
ไหนดูซิบรรยากาศ คาเมลตอนนี้ก็ บรรยากาศดีครับ เจอ camel สามสี นี่ไง
สามสี
สามสีเลย
ชมพูสีน้ำเงิน เอ้ยสีเขียวด้วย
สีเอาสีสี
อากาศ
ไปถ่ายตรงนี้ไหม ตรงนี้สวย นี่ค่ะการทำผิดได้ชื่อด้วย
ครับผม
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
เดี๋ยวมีอะไรด้วย
ให้คุณพ่อถ่าย นี่มีเด็กเล่น
ว่าหนูได้กลิ่นสัตว์อ่ะ
ได้กินสัตว์มาแล้วนะคะ
มีเด็กเล่นอะไรอ่ะ
เล่น อันนั้นอ่ะ
ห่วงยาง
ห่วงยาง
เรือบัม
เรือบัม
เด็กฝรั่ง
ได้กลิ่นอูฐอ่ะ
โอ้
ขี่อูฐไหม แกปิดหมวกหน่อยลมแรง
โอ้
นี่เราก็ตามหากระต่ายกันอยู่นะครับมันอยู่ที่ไหน
ตามหากระต่าย miffy
กระต่าย miffy
เฮ้ย
อ้าวนี่ไงกระต่าย miffy โอ้โห
มาเรนโบ มาเรนโบ
มาเล่นโบ
เรนโบ
โอ้โหทำไมเขาแต่งผมได้จ้าบขนาดเนี้ยเกส
เขาไปย้อมสีผมมา
เขามาย้อมสีผมมาโอ้โหจ้าบเลย
เขาเป็นแฟนกับเปล่าเนี่ย
เขาเป็นแฟนกันแน่เลย
เป็น
อ่ะ
แล้วก็ไปตามหากระต่าย
ไปตามหากันต่อครับ
ว่าเจอฟลามิงโก้แล้ว
ฟลามิงโก้
อยู่นู่น นี่เราตามหาสัตว์หรือตามหากระต่าย
ตามหาสัตว์
ตามหากระต่าย
ตอนนี้มีสัตว์
ไปดูฟลามิงโก้กัน
ไปดูฟลามิงโก้สิ ไปกันเลย
เรา
แล้วไหนกระต่าย นี่อาหารกระต่ายเหรอ
ไม่ใช่
อาหารอะไรคะ
อาหารฟลามิงโก้
อาหารฟลามิงโก้เหรอ ลุยกันเลย
เข้าทางไหน
เข้าทางนี้แหละ เดินดีๆ ระวังอาหารตก อดกิน ผ่านประตูเข้ามาแล้วนะครับ
เดินมาหา
โอ้ มาเยอะแล้วเขาคุยอะไรเกส
เขาไม่ได้คุย
เขาไม่ได้คุยเหรอเขาคุยกันอยู่นะ โอ้โห โอ้มา
กินทีละตัว
กินทีละตัวเขาไม่ลุมกันนะ
โอ้
กันหรือเปล่าเนี่ย
อยากได้ตัวสีชมพูอ่ะ
เอาสิ
กินเหรอกินเหรอ
<laughs> เพราะว่าฉันจะกินอีก ฉันก็ตัวชมพู
ให้ตัวอื่นบ้าง
ฉันก็ก้นชมพูนะอะไรเงี้ย ตัวสีชมพูเขาไม่กินเขาอิ่มทำไมคอเขายาวขนาดนั้นเกด เด็กตกใจ คอเขายาวอย่างกับยีราฟ <laughs>
โอ้
โอ้ยอันนี้เริ่มมา
เริ่มแย่งกันแล้ว โอ้น้ำกระเด็นน้ำกระเด็นน้ำกระเด็น เยอะ
เอ้ยน้ำกระเด็นเอ้ยเบาๆลูกเบาๆ
เอาเบาลูก
เบาๆน้ำกระเด็นหมดแล้ว
สงสัยจะหิวมาก
หิว
หมดไหม
เหลือนิดเดียว
เกือบหมด เกดดูซิฟลามิงโก้มีกี่สีครับ
มี สองสีค่ะ
มีสองสีเหรอคะสีอะไรบ้างครับ
มีสีชมพูกับสีขาว
สีชมพู เอาสีชมพูก็คือเพิ่งย้อมมาเมื่อคืนใช่ไหม เพิ่งเอาสีย้อมเมื่อคืนใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรออ๋อสีเขาเป็นแบบนี้ ไหนดูซิ
หนูคิดว่า
โอ้ตัวนี้ทั้งขนทั้งตัวเป็นสีชมพูหมดเลย
น่าจะเป็นสีขาวก่อนแล้วกำลังจะเป็นสีชมพูนะ อย่างตัวนี้สีขาวกำลังลอก
อ๋อ เขาเป็นสีขาวแล้วค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีชมพู
สีเนี่ยตัวนี้สีขาวกำลังลอก
<laughs> เพื่อนเราโวยวาย
หายเลย
<laughs> มีเพื่อนโวยวายครับตัวนี้บอกว่าเฮ้ย บอกเฮ้ยยู
ข้าวเลอะปากด้วย
ข้าวเลอะปากเลย
ไปให้อาหารนกก็
เราไปดูนกแก้วตอนนี้เราอยู่ในกรงนกใช่ไหมคะ
ค่ะนกแก้ว
มีนกอะไรบ้างครับโอ้โห นกแก้วตัวใหญ่ๆโอ้โหสีสวยด้วย
โอ้นะตัวใหญ่มากเลยมีตัวนี้ด้วยนะคะ
นกแก้วมาคอ
ตัวนี้ค่ะ มีตัวนี้ด้วยค่ะ
ตัวนี้นกอะไรคะ
นกแก้วเหมือนกัน
นกแก้วเหมือนกัน
แต่ตัวนี้อ้วนนะตัวนี้อ้วน
โอ้โหนี่นกหรือแม่ไก่
<laughs> อ้วน
อ้วนเหรอคะ
อ้วน
แล้วนกแก้วเขามาลงมาแล้ว
นี่นกแก้วเขาลงแล้วโอ้โหตัวใหญ่ เออ ใหญ่จัง
ตัวนี้เป็นตัวเล็ก
อันนี้เป็นตัวเล็ก
ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเล็ก โปรดระวังนกบินมาเล่นเครื่องประดับนกชอบเครื่องประดับสะท้อนแสง
แล้วหนูมีไหมเครื่องประดับอ่ะ
หากเกิดความเสียหายทาง ฟาร์มโนจะไม่รับผิดชอบ
ตัวนี้ก็เป็น
แล้วเข้าได้ไหมแล้วเข้าได้ไหม
เข้าได้ครับ
ลองเข้า หนูกลัวตัวใหญ่ ตัวเล็กน่าจะ มาดูนี่ นกแก้วเต็มเลย ตัวเล็กคนละสายพันธุ์นะเพราะสีไม่เหมือนกัน
สีไม่เหมือนกัน
ตัวใหญ่จะสีสวยกว่า
ตัวใหญ่จะสีสวยกว่านะคะ อันนี้เขาออกสีเหลืองๆสีเหลืองๆเขียวๆใช่ไหมคะ ฮะนี่ เสียงนกแก้วเหรอ เอ้ย เสียงเด็กหมึก
โอ้ยเขามันรักกันอ่ะ
เขารักกันเหรอคะหนูรู้ได้ยังไงว่าเขารักกัน
เมื่อกี้เขา จูบกันนะ
เขาจูบกันเหรอ
หนูเป็นแมว
<laughs> มีคนกลัวกลัวตัวใหญ่
น่ากลัวเหรอ
<laughs> นกแก้วหรือนกเหยี่ยวไม่รู้ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวมาคอเขาไม่นอน
โอ้ ตัวนี้สีขาว
อ๋อตัวนี้สีขาว
สีขาวแดงน้ำเงิน ใช่นกแก้วป่ะเนี่ย
นกแก้วหรือว่ารูปปั้นน่ะนิ่งจังเลย
ไม่
เออ ไป
นู่น
แต่มันทำเสียงดังเลยนกตกกระจาย
นี่นกแก้ว
อ๋อนี่คล้ายๆกับนกมาคอแต่เขาตัวเล็กอยู่นะ พอตัวใหญ่ก็จะกลายเป็นเหมือนตัวนั้นแหละ คุณพ่อเดา
อุ้ยดูยีราฟตัวสูง
ใช่ มา เดี๋ยวเราไปดูยีราฟต่อนะคะ
ลมแรงครับ
มาเรามาดูยีราฟกันค่ะ
ดูยีราฟ
ยีราฟตัวใหญ่
โอ้โหตัวนี้กำลังแทะเลยกำลังเลีย กำลังเลีย โอ้โหงับเล่น <laughs> งับเสาเล่นแก
ลิ้นมันสีดำอ่ะ
เล่นสีดำ อร่อย
อร่อย
นี่เสาเลยติม
ฮะอะไรอ่ะ มันอร่อยมากนะ
อะคุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอ
อร่อยมาก
อร่อยมากเหรอ เอาจับมือหน่อยไหมล่ะ
กลับบ้านมันเลอะอาหารหมดแล้ว
อ๋อ
นี่ดูไก่ไก่
ไก่เหรอ
ช่วยไก่ห่าน
ไก่เหรอ
หรือเป็ด
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
เป็ด เป็ดนู่นเป็ด
มันไม่ใช่ไก่เอ้ย
กำลังเล่นน้ำอยู่เลย
นี่มันโดนัลด์ดัก โอ้โห โอ้โหกำลังเล่นน้ำกันใหญ่เลย ลองคุยเขาดิ
กาบกาบกาบ
เฮ้ยแควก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 
แควกแควก
เอ้ย
เฮ้ย
ที่ซื้อดวงไปก็
ไปดูไก่ต่อ ไก่เป็นไง
ไก่อะนะ ตัวขนบุกฟูมากเลยอ่ะ
เอ้ย
ทำไมขนมันดูเยอะจัง
เออ ขนยันถึงขาเลยนะพอไม่ใช่ไข่
ไม่ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
น่ะ
ทำไมจะงอยมาเยอะอย่างนั้นอ่ะ
มันมีขนที่ขาด้วยนะเกส
ฮะ
มันถึงขาเลยอ่ะถึง
ขาเลย
ยังกับหมี
เขาไม่ตัดขนเขาไม่ตัดขนหรอ
ขา ขาเขาก็มีขนด้วยเหมือนหมีเลย
<laughs> เฮ้ย ตัวอะไรนะ
ตัวอะไร
เฝ้ามาดูอยู่
เอ้ยเป็นตัวบีเวอร์แน่เลยตัวที่เขาบอกเป็นมิตรที่สุดในโลกก็คือตัวบีเวอร์ ดูสินี่ไงกระต่ายเปล่า ตัวหยัง อย่ายื่นมือนะ อย่ายื่นมือนะ
จมูกมันน่าจับจริงเลย จิงโจ้เหรอ
บอเออจิงโจ้เปล่า ต้องดูเขามีถุงหน้าท้องป่ะ
อันนี้มันลูกหรือเปล่า
อ๋อ เขาทำจมูกฟุดฟิตฟุดฟิต
หรือกระต่ายกระต่ายมีไก่ด้วย หรือหนูยักษ์
หนูยักษ์เอ้าอ่านชื่อเขาเลยเขาชื่อ
ไหนอ่ะ
นี่
พาทาโกเนียน
ปาโกนี่
ตัวหยัง
อยากให้อาหารอ่ะ
คุณเหมือนกระต่ายมากเลยคุณใช่กระต่ายหรือเปล่า
อยากให้อาหารมา
เฝ้ารอกัน
อยาก
ยืนนิ่งไม่ยอมไปไหนเลย
ให้อาหารหมาได้ไหม
อันนี้หนูจะกินอะไรคะ
ไม่ได้กินค่ะ
ป้อนเหรอ เอาเรียกเขาโอ้โหเขาร้อนแท้
เขาบอกว่าอันเนี้ย สามารถป้อนตัวนี้ได้แล้วก็ตัวนี้ได้เพราะว่าเขากินเหมือนกัน
โอเค เขากินเหมือนกันตัวนี้คือตัวอะไรคะ
ตัวนี้ชื่ออะไร
อ่าน
อ๋อ
พาโกเลน่า
พาทาโกเนียน
อ๋อ เป็นชื่อวิทยาศาสตร์หรือเปล่า
อ่ะแล้วเขาให้เข้าไปใช่ไหม
อืม
เขาให้ป้อนตัวนี้เหรอ
ใช่
ย่าหนูจะปั้นตัวนี้แป๊บนึงแล้วไปปั้นตัวนี้ต่อ
ครับผม
มันเหมือนหนู แค่หลอดอันนี้แข็ง
ตัวอะไรเนี่ย
ไก่ ไก่ก็กินเก ตัวนั้นน่ะไก่ก็กินแครอทหนูอ่ะ นั่นน่ะ <laughs> ไก่ไปกินแล้ว
ฮะ
ไก่ไปกินแล้ว
มองแบบเมื่อไหร่จะป้อนเขานะ
อ๋อฉันหิวฉันเอ้ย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 อย่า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 
ตัวแกล้ง
เอ้ยลูกหมึก
เลยตัวแกล้งเนี่ย
ตัวแกล้งเลยตัวนี้
เอาหมด
อะไร
เดี๋ยวไม่ทันป้อนมาบอกไปอิ่มนะป้อนให้
ยังไม่หมด
ตัวนี้ก็
เออเออเออ
เอาไปป้อนมาต่อ
นี่เขายื่นคอมาแล้ว
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่ พ่อมาแล้ว
อาปากแล้วเร็วอาปากแล้วอย่ามือเข้าไปนะ
น่ารักอ่ะ
โอ้โหม้ามีฟันด้วย
น้ำลายยืดเลย
เงียบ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 เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกเอ้ยไอตัวนี้จะพังประตู เอ้า เอ้ยตัวดำจะพังประตูอย่าพังประตูกินไปกินไป โอเค
เราเหลืออยู่สองชิ้นเราจะให้ตัวไหนดีเราเหลืออยู่สองชิ้น
เหลืออยู่สอง ให้ตัวไหนดีคะ
ตัวไหนกับตัวไหนดี
ตัวไหนดีคะ
ตัวนี้ไหม
แบ่งเป็น 3 ชิ้นได้ไหม
ตัวนี้ดูสิ
แบ่งเป็น3ชิ้นแล้วกัน เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น เดี๋ยวให้กิน โอเคโอเคสักครู่สักครู่กำลังแบ่งอยู่โอเค
ตัวนี้เกเร เกเร
ให้เขาก่อนให้ก่อนโอ้โหตัวเอ้ยเพิ่งเข้าไป
โดนปากมันแล้ว
โอเคโอเคไม่เป็นไรเขาไม่ได้งับเร็ว เขาบอกว่ายื่นให้มันเร็วๆเดี๋ยวถีบอีกเอ้ยเอาเยอะ
อ้าวล่วง อ่ะ
มันกินได้แล้ว
แกเขี่ยให้เขาหน่อยไหม เขี่ย
เอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
เลย
ใจเย็นอ่ะ
มันเล็กไงชิ้นมันเล็กไง
อ่ะ
พอยืนให้
พ่อให้ตัวนี้หน่อยพ่อให้ตัวนี้
โอเค พ่อให้ตัวนี้พ่อให้ตัวนี้
อ่ะอันนี้ด้วย
อ่ะตัวนี้ด้วย
โดนอะไรเข้าหน้าลูก อะไรเข้าหน้า
คน
ฮะ อะไรเข้าหน้า
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
พ่อให้ตัวนี้ด้วยอันนี้มันสั้นหนูให้ไม่ได้หนูกลัว
อาทิ
เฮ้ยน้ำลายเต็มเลย
โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
อาทิชชู่
เอา
<laughs> เครื่องเล่นอะไรครับ
เล่นอะไรก็ได้แต่ว่าถ้าไหนไม่เปิดก็ไม่ สวิง
โอ้โห นี่หรือที่หนูอยากเล่น
ใช่
พูดเป็นเล่นนี่มันสลิงห้อยโหน มันดีดตัวไปไหนเลยก็ไม่รู้นะ
ดูก่อนเจอเขา
ขึ้นคนเดียวพ่อไม่ขึ้นด้วยหรอก
ดูเขา ก็สลิงแค่นี้เอง
ไม่รู้ว่าคุณพ่อว่ามันเป็นเหยี่ยว เขาน่าจะไปไกล
ไม่ไปไกลหรอก
เนี่ยเห็นไหมเขาชื่อเนี่ย Soaring Eagle เนี่ย
ไปแค่นี้
มีนักท่องเที่ยวมานะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับที่นี่ มาเที่ยวกันได้สนุกมากนะครับ
สนุกมากเลยค่ะ มาดูเขาเล่น
ดูเขาเล่น หนูจะนั่งตัวไหนครับ
ข้างบน
ข้างบนตัวไหนนะครับ
ตัวไหนก็ได้
ตัวไหนก็ได้ไม่มีเป็นเฉพาะ
เอาสีขาวดีกว่า
สีขาวเหรอ ยีราฟเขาก็มีนะ
ไม่ใช่อะไรก็
ฟลามิงโก้ก็มีสิงโตก็มีดูสิ
ไหนฟลามิงโก้
หนูจะไปชั้นบนนู่นเลยเหรอ
ไปชั้นบน
สวัสดีครับหนูนั่งทำอะไรครับผม
นั่งม้าหมุน
อ๋อหนูอยู่บนม้า
นั่งรอ
หนูอยู่บนม้าเหรอ
ไม่ใช่นั่งช้าง
อ๋อนั่งช้างหมุน แล้วมันไม่หมุน
ก็รออยู่นี่
อ๋อรอเขาหมุนอยู่โอเค
รอเขาไม่ดัง
ราคา
รอเด็กขึ้นให้หมด
รอเด็กขึ้นให้หมดอยู่แล้วหนูทำไมหนูถึงเลือกช้างล่ะคะ
เพราะว่าหนูอยากพิง
หนูอยากพิง
ถ้าม้ามันไม่มีให้พิง
ก็นั่งจับจ้าไปอย่างเงี้ยเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเรารอเขาหมุนกัน
ค่ะ หนูเจอกระต่ายตัวพี่และสามตัวในหนึ่งพัน
ไหนคะ เราตามหามาตั้งแต่เช้า
ตอนเย็น
จนเย็น ผู้ใดนะ ตัวนี้เหรอ
อยู่นี่
โอ้โหน่ารักจังเลย
ต่อไปตัวที่สอง
ต่อไปตัวที่สองมีอีกเหรอ โอ้โห โอ้ น่ารักจังเลย โอ้โห ตัวนี้มีควัน ถือกล้องถ่ายรูปด้วย โอ้ น่ารักจังเลย ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ Miffy คาเฟ่ไป เข้าไปเลย <laughs> ดึงนะคะ <laughs> ประตูหนัก ไป เลือกโต๊ะเลย โต๊ะไหนดี อ๋อ เขามีโต๊ะแบบนั่งด้วย นั่งห้อยขา อ้าว แล้วเราก็แวะเติมพลังกันก่อนที่ร้าน Miffy นะคะ อาหารมาแล้วก็ น่าทานมากเลยนะครับ เหมาะสำหรับหนูๆน้องๆ มากันได้นะคะ แล้วก็มีตะเกียงวิเศษให้ขอพรนะครับ เอา
กินตรงนี้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ แล้วกินเลย